จานเด็ดเกร็ดเมนูปลากคพพาเข้าครัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามีเมนูพิเศษมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูอะไรคะพี่ออฟ
ปลากระเบื้องค่ะ
ว้าวชื่อปลากระเบื้องปลากระเบื้องของเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะพี่ออฟ
ค่ะ สำคัญเลยคือเนื้อปลานะคะวันนี้เราใช้เนื้อปลาบดไปเป็นปลายี่สกบดนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีค่ะน้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันงาเพิ่มความหอมของเนื้อปลานะคะ
ค่ะ
ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ
อืม
ถั่วลิสงบุบหยาบๆนะคะ
แล้วก็อันนี้อันนี้คือแป้ง
อันนี้คือแป้งแผ่นปอเปี๊ยะสำเร็จนะคะ
เดี๋ยวเรามา
แต่ถ้าไม่มีตัวนี้
ค่ะ
ใช้แผ่นโรตีสายไหมได้นะคะ
อ๋อใช้ทดแทนกันได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอร่อยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ แล้วเนื้อปลาล่ะคะพี่ออฟเราสามารถใช้ปลาชนิดอื่นได้ไหม
เออเป็นเนื้อปลาที่ค่อนข้างมีความเหนียวหน่อย อย่างปลากาย
ค่ะ
ปลาฉลาด ปลานวลจันทร์ ปลายี่สกเนี่ยค่ะ จะใช้ได้
นะคะเดี๋ยวยังไงให้พี่ออฟสาธิตให้เราดูดีกว่าว่าวิธีการทำปลากระเบื้องนั้นอ่าทำยังไงนะคะ
ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำมันงานะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
ตัวพริกแกงเนี่ยเราขึ้นอยู่กับเราเลยใช่ไหมคะว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรยังไง
ใช่ ค่ะถ้ากรณีที่เราจะให้เด็กเล็กทานด้วยเราก็ไม่ต้องใส่พริกแกงก็ได้ ใส่เป็นพริกไทยแทนนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ อ่าส่วนผสมนะคะ อันนี้ปลาห้าร้อยกรัมนะคะ ส่วนผสมอย่างละหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อน น้ำมันงาหนึ่งช้อน
อืม
ซอส น้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อน พริกแกงหนึ่งช้อนค่ะ หรือปรุงรสตามที่เราชอบได้นะคะ
อ๋อค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหไวมากเลยค่ะทุกคน
คุณนุ่น อันนี้สำหรับไส้ที่เราจะทำ ทีนี้เราจะมาห่อวิธีการห่อ อันนี้คือแผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ เรามาตัด แผ่นหนึ่งแบ่งเป็นสี่นะคะ เอาแผ่นที่ที่เรียบเรียบวางด้านล่างนะคะ แล้วก็เอาไส้ที่เราได้เนี่ยค่ะ ทาเลยค่ะคุณนุ่น เราจะทาแค่สามเหลี่ยมด้านบน เพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยเขาจะฟูค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ
ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะใส่ลงไปในกระทะนะคะกระทะไฟแรงไหมคะพี่อ๊อฟ
อ๋อ น้ำมันปานกลางค่ะ
อืม น้ำมันต้องเยอะหน่อย
กรอบเรากัดไปแล้วก็มีความนุ่ม เนื้อปลาเด้งๆอะค่ะใช่ นี่ค่ะเอาสีประมาณนี้นะคะ ค่ะ เรามาเสด็จน้ำมันกันก่อน เป็นไงคะ
นี่คือเสียงของความกรอบ
เสียงของความกรอบถั่วจะกรอบออกมาค่ะจะมีความกรอบของถั่วนิด
เรียบร้อยแล้วนะคะปลากระเบื้องของเรานะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆมากเลยใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจกองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยนะคะแล้วก็ติดตามได้ที่กคพพาเข้าครัวนะคะด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ